นี่ก็ท่วมอีกค่ะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศนะคะ น้ำท่วมข้าวค่ะ ไม่เห็นข้าวแม้แต่ใบเดียวนะคะค่ะ ต้นข้าวมิดน้ำไปแล้วค่ะ กลายเป็นทะเลค่ะ นี่ดูบรรยากาศนะคะ นี่ก็คือฤทธิ์ของพายุละค่ะ ก็จะมีแต่น้ำให้เห็นนะคะ ดูชมไปค่ะบรรยากาศแบบนี้ละค่ะ น่าเศร้าค่ะ ถ้าน้ำลดก็ดีไปนะคะ น้ำไม่ลดก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็จะกลายเป็นทะเลแบบนี้นะคะ เสียหายมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็คือฤทธิ์ของน้ำนะคะ ถ้าตกพอดีข้าวก็งามค่ะ ได้ผลนะคะ แต่ก็มันก็ไม่ได้ผลก็ช่วงนี้แหละค่ะ คือหมดกันค่ะ หมดกันเลยค่ะ เป็นทะเลค่ะ ทะเลนะคะ ทะเลข้าวละค่ะ ไม่ใช่ทะเลข้าว ทะเลน้ำค่ะ นาข้าวกลายเป็นทะเลไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ ท่วมไปหมดทุกที่นะคะ พาเพื่อนชมค่ะ เดินเลาะๆไปเรื่อยๆนะคะ อากาศก็เย็นสบายค่ะ ถ้าตกมาอีกทีคงจะแถวนี้ก็คงไม่เหลือแล้วค่ะ คงจะท่วมกันไปหมดนะคะ ดูสิคะ ดูแมกไม้ก็ถูกน้ำท่วมหมดเนาะ ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แดดก็ร้อนร้อนค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ทำนาไม่ใช่ว่าจะได้ผลนะคะ ถ้าโชคดีก็ได้ผลค่ะ ได้ข้าวงามเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แต่มาเป็นแบบนี้แล้วก็คาดที่จะเดานะคะว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ เพราะพายุก็จ่อเข้ามาทุกทีทุกทีค่ะ มาได้ทุกวี่ทุกวันนะคะ แต่ถ้าไม่มาก็คงสวยค่ะ น้ำลดข้าวก็งามนะคะ เนี่ยค่ะ ก็บรรยากาศมาดูค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ เจิดจ้ามากค่ะ ค่ะ ท้องฟ้าก็สีฟ้าครามสวยนะคะ แต่ไม่ทราบว่าจะตกหรือเปล่า ดูด้านนู้นก็น้ำท่วมเหมือนกันค่ะ ไปไหนก็มีแต่น้ำละค่ะ ชมต้นสะเดาด้วยค่ะ สะเดาต้นนี้ไม่ท่วมหรอกค่ะ เพราะอยู่บนที่สูงนะคะ